สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยบ่ได้พอกันหลายมื้อ กำลังสิเปลี่ยนอาชีพแล้วผม หารถเด่นครับผู้สาวเมียเขาครับ อยู่กับโชคกับวิลาครับ อ่าแสดงโดย หลอด แม็กโตซิ่งเฮียเฮียหลอดครับเป็นบุคคล มาแล้วครับออกมาจากบอลแล้วครับฮิโนเมกะซีรีห้าร้อย สีสวยด้วย สีฟ้าฟ้าเขียวๆครับอมสีอมทุ่มครับผม <laughs> เดี๋ยวออกเป็นสีอมทุ่มนิดหน่อย ได้หนารถนี่นะครับโอ้ยห่อนแดด ขานรถเจ้าของเรียนน้ำมันแพงครับพี่น้องเขาสูบไว้ผม กำลัง ขายรถอยู่นี่ จะชีวิตยังบานคาก็ได้ ผมมีเบียกผม แต่ว่าเฮ็ดไปแล้วมันก็สูบบ่ได้นะครับผมสูบบ่ได้ ผมก็เลยดันไปดันต่อมันมันมันบ่ไหว ผู้ซื้อไม่ก็ซื้อไม่ครับนี่คือจังสิก็ซื้อไม่นี่ก็ลองเมืองครับเอาลองเมือง เพิ่นอาจจะมีเวียกหลายอย่าง เพิ่นก็เลยหมุนได้ผมมันมีเวียกหนาเดียวอาศัยรถร่วมมานี่ แล้วแต่เขาสิเอิ้นคือคือ ว่าแพงจังหน่อย เดี๋ยวไปไปกวนตีนหมอสนามดำ ซุ่มบ่ เขามีการซุ่มกันเกิดขึ้นครับ โตขึ้นไปอย่างโตขึ้นโตเออนายเนี่ย
ได้ละจังเลย
น่าโอเคโอเคโอเคหนาวครับโอ้
ยังไม่จะขายรถเนาะ
ขายแล้วว่าไหวสูงอะไร
เนี่ยไปเรียนที่ไหน
เนี่ยจังไง พวกสิมาเบิ่งรถกับสิมาเบิ่งรถ ประกอบโทษนะกูมามามาสิกูมาอย่างเอารถดำมานำเด้อบ่บ่บ่เสียรถเสียออกไปวะ
มีรถไถมาจอดที่รถ
เอาไปลงใส่ โรงเรียน ฮะ
แรงอ่ะ
ใครจ้างมานี่ เอามันก็สิดีใช่ เอ้ยจะมาเว่าอย่ามาเว่า
ฮะ
อย่ามาเว่าว่าเสื้อดอก
เอามาเสีย
เฮ้ย มันขวางทางเขามันขวางทางเขา มันขวางทางเขานั่น มันมาแล้วครับมันมาแล้ว เขาเมื่อกี้มากวนเขาเนี่ยนี่ โอ้โห งานก่อนทุ่งมาซะหน่อยเดี๋ยวมึงอะทางใหม่ ปึ๊บปึ๊บ มึงลงไปยังกันหลอด มึงก็เนี่ยกินเนี่ยมึงมันบ่เนี่ยกินกับคนป่า คนป่ามันก็หากินแนวนั้นนะครับ คนป่าเขาก็หากินอย่างนี้แหละ เนี่ยขนมขนมไม่เคยได้กินหรอกบักหลอดนั่น จะกินไปซื้อจากไหนว่าสันซื้อบ่เป็นว่าสัน ผู้ใดครับผู้ใส่หลอด ฮะ หมูจักดอก บอกโดนมางานฟรีแมนอยู่บอกงานฟรี ตายตาย ไอ้กูตาย แล้วก็นี่รถอาจารย์เต่าครับอาจารย์เต่า อาจารย์เต่าสายด่วน กันหงเหมือนหง รถอาจารย์เต่าสายด่วนครับคันนี้ มาไม่ได้ขาดสายนะครับนี่ครับหนึ่งคันครับมาแล้วครับ นะครับ ฮิโนเมกะซีรีส์ห้าร้อยหนึ่งคันครับ รถหลายด้วยนี่เขาว่ารถไปสิบคันบน เขาว่ากสิมาก็มาเขาว่ารถรถสิบคนในอ่ายเขาว่ารถไปสิบกว่าเขาว่า บ่เหยียบเลย โอ้โห กินหมูพอด กันเร่งไม่เหยียบเลยทีเดียว บางทีก็ตักสบายอย่างตักอยู่ทั้งโพนผลมานี่ ย่อใส่รถดำรถ บ่ค่อยกินน้ำมันครับตักตักสภาพนี่ถ้ายืนรถตักในราคานี่บ่ค่อยกินน้ำมัน พอเปลืองน้ำมันนำมันยกแขนบ่สูง คือหมายความว่าจากนั้นเขาก็ต้องยกแขนขึ้นมาจากดินอยู่แล้วบ่ล่ะ ทีนี้เขายกขึ้นมาเขาก็ว่างใส่รถเลยยกขึ้นมาก็ว่างใส่ถาดดับ อยู่กับทีมงานโชคอภิรักษ์ครับและกับมังกรทอง ทางตำบลทบหู ตำบลโพไส้เห็นบ่ว่า ตำบลสมบูรณ์และตำบลหยังวะ <laughs> ผมก็บ่มั่นใจครับ ผมบ่ค่อย ได้มาทางผีดอก บ่ว่าอยู่ทางนี้บ้านเพิ่นบ้านเขาแก่เพิ่นครับ ผมก็เลยบ่มีเวียก นี่มันหยังล่ะ สิสิ้นเดือนอีกแล้วเงินมาใส่หนี้บ่มีอยู่พี่น้องเอ้ย รถก็สิขายเพราะรถขายแล้วก็จักสิเฮ็ดหยังขึ้นแล้วก็ได้ ผมก็คิดน้อยคิดใหญ่อยู่ ตัวนี้มันเป็นหนอง หนองส่วนบุคคลบ่หนองสาธารณะป่ะ อาจจะเป็นที่ส่วนบุคคลเนี่ยนี่ นี่ครับ ตักเอาคู่สา ตอนแรกตักโจกขึ้นมาเป็นสาแล้วก็เอาดินขึ้นมาใส่คู่ไว้ก็รอเอาคู่สาทีนี่ นี่ครับไล่เอาคู่สามาเลย ฝนกับสิตกก็ฝน หน้าว่ามุมเขาบ้านในบ้านอยู่ ว่าสีบ้านเสาร์อาทิตย์นี่แหละครับสีมาหอดเลยสีได้บ้านบ่ข้าฝนตก น้ำเต็มให้หนาหนึ่ง โอ้ย แต่ก็พี่ดอกเลย บรรยากาศ โดยรวม มีเมฆมากเป็นส่วน มีเมฆมาก ฝนสี่หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ใส่บ่หลายครับ ลิ้นคู่สายตาง่าย แต่กับบ่หนักนำ แต่ว่าทางก็จะมี เป็นขื่นแน่แล้ว มองแน่นมองบ่แน่นเนาะรถเหยียบโอ้บางครั้งรอบ้านจะระบีเลย จะระบีไม่โดนเลยครับแบบนี้ เสียงสลักดังที่ได้เลยเลย คันนี้รถห่างนี่นี่แม่นวะรถห่างครับ รถห่างแต่ว่ากระบะน่าจะไม่ใช่ห่างนะ กระบะเป็น บ่แม่นกระบะสามมิตรเลยนะนี่แม่นบ่พี่น้อง หายไปกระบะต่อใหม่ ทีนี้กระบะสันไงนี่บ่ได้ยาวนะครับกระบะบ่ได้ยาวเลยนี่ แต่ว่าน่าจะเป็นรถอ่าหกล้อยาวแล้วมาตัดคัสซี่เขาต่อดับผมว่า นี่ครับเบิ่งเบิ่งส่งมันบ่ได้นะ นี่ ดำตัวใหม่แน่นอนแต่ว่ารถหัวรถเป็นรถไทยอยู่ สตาร์ทสบายข้างนอกหลอดเนาะมึงกี่ขานข้างนอก มึงกับบ่อนป่าทางเขาเนี่ยบางทีล่ะ ตายกระเบียบกูนี่เนี่ยที่ต้นแหนบเขาเนี่ยหลอดเอ้ย รถคันนี้มันเป็นรถรถยาวมาตัดต่อดำมันบ่ รถคันนี้ดิ มันเป็นรถช่วงยาวแล้วมาตัดต่อดำมันบ่ เออ บ่เป็นรถห่างไอ้นี่บ่เป็นดำแท้ไอ้นี่ มันบ่เป็นกระบะสามมิตรเนี่ย รถไทยอยู่แต่ว่าตะกี้มันหังบ่เป็นรถดำ
เป็นรถรถส่งเลข
เออนั่นล่ะรถคอกกันล่ะรถยาวนั่นล่ะก็มาตัดต่อใหม่ มันสิง่ายไปลงใส่มือน
มองว่า
กูขานบ่บ่กูบ่ค่อยอยากเรียนหรอกมันบ่เหลือ
ฮะ
เอามื้อนั้นน้ำมันพันแปดไล่แล้วเหลือเงินอยู่พันเอ็ดเอา เรียนสองมื้อน่ะ
ไปอยู่นั่นเหรอ
นั่นที่เหลือจังไหนล่ะก็ค่ายางกันเด้เหยียบตะปูนี่ค่ายางก็แปดร้อย
ไปแล้วบอกเจ้า ไปแล้วบอกเจ้าไปเหยียบ
กูก็ลองมึงซื้อว่ายางกูเหนียวบ่
โอ้ยจังซั่นล่ะบ่บ่ บ่ใส่ยางรถบดด้วย
เห็นอันเอ้พี่น้องแมวเอ้ย ไปใกล้เขานั่น
เนี่ย เอาไฟเอานำติล่ะ
โอ้ปากกาเหนียวอยู่ปากกาอันห่อน ว่ามันขี่นำผู้สาวพุ่นบ่ ผู้สาวมันขี่นำอยู่บ่แต่ว่าเห็นแต่ว่าอ่า บางๆก็โทรหากันนี่เห็นบ่มันคุยหลายคนมันบ่ค่อยใส่ใจไผดอก เขาก็เลยถามแล้วก่อนสิเซาคุย
ไปแล้วแต่ว่า
พอก็ก็เซาสิเซาคุยนำมันนั่นบ่ มัน เว้าเล่นไปโพดนะ
ไปวันนี้
ให้ครับนี่คันนี่
แต้ม
พี่เห็นไปเฮ็ดหยังเกาะแค่น้ำขี้
เมีย
ไปอยู่อำนาจพุ่น
อยู่หั่นล่ะ
อยู่ไสอยู่โรงรถบ่ อยู่นี่แล้วอยู่ในบ้านแล้วอยู่โรงรถ
อยู่ตรงหน้า
ก็เลยกูไปกวนตีนเนี่ย
เพิ่นไปแก่ขี้หมูขายไปจัก
มีผู้ซื้ออยู่เว้ยนี่
โอ้ยชีวิต
ว่ากูสิไปยกจันเท่าถังเขินสัน ใครกูสิไปหาแก่ดินรถพี่อยู่นี่